สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์ม Relax in Heart นะครับ ครับวันนี้ผมก็มีเรื่องจะมาเล่าเหมือนเดิมนะครับผม เป็นเรื่องราวของเศรษฐีคนหนึ่งกับพ่อค้าขายม้านะครับ เรื่องมีอยู่ว่านะครับ วันหนึ่งครับเศรษฐีเขากำลังหาม้าพันธุ์ดีๆสักตัวหนึ่งเอาไว้ให้ลูกชายฝึกซ้อมขี่ แล้วก็เลี้ยงไว้ดูสวยงามด้วย เขาก็ได้ตระเวนออกไปรอบเมืองครับเพื่อไปหาร้านม้าดีๆสักร้านหนึ่ง จนเขาได้เจออยู่ร้านหนึ่งครับ ทีนี้ ระหว่างที่เขา กำลังจะไปเลือกซื้อม้าอยู่นั้นน่ะ ในร้านนั้นน่ะอยู่ๆมันก็มีม้าตัวหนึ่งครับเกิดพยศแล้วก็วิ่ง กระโจนออกไปนอกร้านเลยครับ เศรษฐีก็เลย ดูว่าพ่อค้าม้าเขาจะทำยังไงปรากฏว่าพ่อค้าม้า เขาก็ยังถางหญ้าที่สำหรับไว้ให้ม้ากินน่ะ เขาก็ไม่ได้สนใจม้าตัวที่วิ่งออกไปครับก็นั่งถางหญ้าอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วเศรษฐีก็เลยถามพ่อค้าว่านี่คุณไม่สนใจม้าตัวที่มันวิ่งออกไปเหรอ พ่อค้าม้าก็บอกว่า ปกติแล้วมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละแต่พอมันไม่มีอะไรจะกินแล้วพอมันเริ่มหิว เดี๋ยวมันก็กลับมาเองอะครับ เศรษฐีก็งงนี่นั่นม้าตัวเมื่อกี้สวยมากเลยนะคุณไม่คิดว่าจะมีใครขโมยมันเหรอเศรษฐีก็ได้พ่อค้าขายม้าก็ได้แต่ยิ้มครับเศรษฐีก็บอกงั้นเอางี้ ผมจะรอดูว่ามันจะม้าตัวเมื่อกี้มันจะกลับมาไหมถ้ามันกลับมาผมจะซื้อม้าตัวนี้ในราคา2 เท่า พ่อค้าขายม้าก็บอก ได้เลยไม่มีปัญหา แล้วสักพักหนึ่งครับพอตกเย็นหัวค่ำ ม้าตัวนั้นมันก็กลับมาจริงๆแล้วมันก็กลับมากินหญ้าที่เตรียมไว้ให้ แล้วเศรษฐีก็ได้ถามพ่อค้าม้าว่า คุณรู้ได้ยังไงเนี่ยว่ามันจะกลับมาคุณไม่คิดจะแบบกังวลว่าจะต้องวิ่งออกไปตามมันเหรอ เขาก็บอกว่าคุณ เศรษฐีครับ คือ เราไม่สามารถวิ่งตามมันได้ทันอยู่แล้ว มันคือปัญหาที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้ผมวิ่งตามมันยังไงผมก็วิ่งไม่ทัน เพราะมันเป็นม้าผมเป็นแค่คน คนไม่มีทางวิ่งตามม้าทันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้น มันเคยเกิดขึ้นเมื่อครั้งหนึ่งมาแล้วผมพยายาม ตามมันพยายามนู่นนี่นั่นสุดท้ายผมก็เสียใจมากเพราะสุดท้ายผมก็จับมันไม่ได้เลยผมก็เลยกลับมาแล้วก็มานั่งหาหญ้าให้ตัวอื่นกินระหว่างนั้นสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาเอง มันก็ได้ให้ผมได้รู้ว่า คือมันเหมือนกับชีวิตคนเราอะครับที่เวลาคุณมีปัญหามีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็ คุณถ้าหากว่าปัญหานั้นน่ะตัวคุณไม่สามารถแก้ไขมันได้ คุณก็โฟกัสในสิ่งที่คุณทำได้ให้มันดีที่สุด อย่างเช่นตอนนี้ม้ามันวิ่งออกไปจากคอกผมออกไปตามยังไงก็จับมันไม่ทัน ผมก็ต้องปล่อยผมก็ต้องโฟกัสในการถางหญ้าของผมเนี่ยถางหญ้าให้ม้าไว้กินเนี่ย เพื่อที่ม้าจะได้มีผิวพรรณที่สวยงาม ผมก็ต้องคัดหญ้าดีๆโฟกัสในสิ่งที่เราทำ ใครก็ตามนะครับที่กำลังทำอะไรอยู่โฟกัสในสิ่งที่คุณทำนั่นแหละ หากว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรก็ตามเกิดขึ้นมีเรื่องราววุ่นวายอะไรมากมายเกิดขึ้น คุณเพียงแค่ทำตรงนี้ให้มันดีที่สุด นะครับเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง มันอาจจะยังไม่ดีแบบทันตาเห็นหรอกแบบว่า มันอาจจะแบบว่าคือมันคือปัญหาของชีวิตคนนะครับมันแบบว่ามันมีกันหมดผมเองก็มีเหมือนกันมีเรื่องราวแบบ คิดว่าเรากำลังจะไปที่สวยแล้วสุดท้ายก็มีปัญหากำลังจะเก็บเงินสุดท้ายก็มีเรื่องให้ใช้จ่าย ก็ ไม่เป็นไรครับทำมันต่อไป ตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดหน้าที่เรามีแค่นั้น ไม่ต้องกังวลอะไรมาก หน้าที่เราทำมันให้ดีที่สุด เรื่องนี้ที่ผมอยากจะให้ข้อคิดหลายๆคนเลยนะครับว่า ถ้าคุณลองไปโฟกัสที่ม้า คนไม่สามารถจับม้าได้ทันอยู่แล้วครับ แต่แน่นอน พ่อค้ามีประสบการณ์มาก่อนก็คือเขาเคยไปใส่ใจมันออกไปตามจับมันสุดท้ายจับไม่ได้ เครียด ทุกคนก็ต้องมีประสบการณ์ตรงนั้นและได้รู้ว่าวันหนึ่งการที่ไปโฟกัสมันไปพยายามแก้ไขในปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย กลับมาโฟกัสในสิ่งที่เราทำได้ตรงนี้ให้มันดีที่สุดจะดีกว่า โอเคครับวันนี้ก็ มีเรื่องจะมาเล่าประมาณนี้เป็นเรื่องสั้นๆนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนมีข้อคิดใครก็ตามที่เจอปัญหาอยู่เจออะไรอยู่ก็ตามมันอาจจะ เป็นปัญหาเดิมๆปัญหาใหม่ๆไม่เป็นไรครับปล่อยมันคุณแค่โฟกัสในสิ่งที่คุณทำให้มันดีที่สุดแค่นั้นก็เยี่ยมยอดแล้วครับ สำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม